สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะแนะนำการใช้เครื่องมือเบื้องต้นสำหรับโต๊ะซ่อมนะครับ เริ่มต้นนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็คงเป็นไขควงนะครับ ซึ่งไขควงก็มีหลายแบบนะครับ มีสี่แฉกสำหรับแกะหรือว่าขันน็อตทั่วๆไปนะครับ ส่วน ไขควงตัวที่สองนะครับ คือตัวนี้สำหรับขันก้นชาร์จของ iPhone นะครับ แล้วก็มีแบบพิเศษ เช่นแบบนี้นะครับ เป็นไขควงแบบสี่แฉกนะครับ ที่มีแกนตรงกลางนะครับสำหรับขันน็อตที่ยึดบอร์ด iPhone นะครับ จริงๆมีหลายแบบนะครับ ผมให้ดูตัวอย่างนี่คือชุดไขควงนะครับ ถัดจากชุดไขควงมาก็จะเป็นชุดงัดแงะต่างๆนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยปิ๊กนะครับ ประกอบไปด้วยพายลักษณะต่างๆนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่พวกเราจะเลือกใช้กันนะครับ ที่สำคัญก็ควรจะมีพายลักษณะที่เป็นพลาสติกไว้ด้วยนะครับ บางตำแหน่งพวกซ็อกเก็ตต่างๆ ซ็อกเก็ตหน้าจอควรจะใช้ ที่แกะแบบพลาสติกแบบนี้นะครับ ถัดไปครับ อุปกรณ์ที่หยิบจับน็อตหยิบจับอุปกรณ์ชิ้นเล็กก็คือ tweezer นะครับ หรือว่าแหนบ หรือว่าคีมแล้วแต่เราจะเรียกกันนะครับ อันนี้ก็จำเป็นต้องมีนะครับ ชอบแบบโค้งแบบตรงก็เลือกหามานะครับ ราคาก็มีหลากหลายนะครับ ตั้งแต่หลักสิบบาท หลักหลักหน่วยเป็นสิบนะครับ จนถึงหลักร้อยหลักพัน นะครับ ส่วนอีกตัวนึงครับ อันนี้สำหรับพวกเราคงเป็นเรื่องที่จำเป็นนะครับ ย้ำจำว่าจำเป็นก็คือคีมสำหรับ แกะหรือว่าดูดจอ iPhone ตั้งแต่ iPhone ห้า เป็นต้นไปจำเป็นต้องใช้ครีมตัวนี้ช่วย นะครับ เพื่อลดการที่เราจะไปงัดแงะกันเครื่องหรือว่าขอบของ iPhone เป็นรอยนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีน้ำยาต่างๆครับ แนะนำสักสามตัวนะครับ ในเบื้องต้นตอนนี้ก็มีทินเนอร์หรือว่า solvent นะครับ ใช้ทำความสะอาด นะครับ ใช้คู่กับแปรงสีฟันครับ แปรงสีฟันแข็งๆสักอันหนึ่งนะครับ ไว้สำหรับขัดเช็ดคราบทำความสะอาดคราบสนิมคราบตกน้ำ นะครับ ส่วนน้ำยาสองตัวนี้คือลอนสันกับในขวดที่เป็นลักษณะของเข็มนี่คือน้ำยาที่เอาไว้สำหรับลอกจอ นะครับ หรือทำให้กาวอ่อนลงนะครับสำหรับพวก ซัมซุงซีรีส์ อี เอ เจ อะไรพวกนี้นะครับ รุ่นใหม่ๆนะครับ ที่มีกาวนะครับ เหนียวๆ ก็จะช่วยทำให้กาวอ่อนลง คล้ายๆกับสแตมโดนน้ำครับ ความเหนียวของสแตมก็จะอ่อนลงนะครับ ก็คือไม่ไม่มีความเหนียว แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่น้ำยาตัวนี้ระเหยไปความเหนียวของแถบกาวตรงนี้ก็จะกลับมาเหมือนเดิม นะครับ นอกจากนั้นนะครับ เรามาดูเครื่องมือตัวต่อไปก็คือ power supply กัน นะครับ power supply นะครับ แนะนำว่าก็แล้วแต่เราเลือกใช้ครับ ถ้าเกิดเปิดไว้สำหรับเปิดโทรศัพท์ทั่วๆไปนะครับ ก็คือ หนึ่ง แอมป์ ถ้าเป็นสมาร์ทโฟนจอสัก ห้า นิ้วนะครับ ห้า นิ้ว หก นิ้วเนี่ยนะครับ ก็ใช้สัก สอง แอมป์นะครับ แต่ถ้าเป็นพวกแท็บเล็ตเลยก็ต้องใช้แบบ สาม แอมป์ นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งครับ เป็นอุปกรณ์ที่เสริมขึ้นมานะครับ แล้วก็ควรจะต้องมีคือเครื่องมือสำหรับกระตุ้นแบต นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็แล้วแต่ครับ บางรุ่นก็จะเพิ่มเติมในส่วนของช่องจุดบุหรี่มา ซึ่งเราสามารถเอาไว้ test ที่ชาร์จรถยนต์ได้ว่าเสียหรือเปล่านะครับ แล้วก็เอาไว้กระตุ้นแบตนะครับ การกระตุ้นแบตเอาไว้สำหรับในกรณีที่แบตเตอรี่เรา เก็บไว้ในร้านนานๆ แล้วแบตเตอรี่มันค่อยๆคลายประจุจนหมดไปนะครับ ชาร์จไม่เข้าครับ มากระตุ้นครับ ใช้สายมิเตอร์ก็ได้นะครับ มาต่อที่ขั้วแดงดำนะครับ กระตุ้นนะครับ ให้แบตเตอรี่มีไฟแล้วก็กลับไปชาร์จได้ปกติ นะครับ ส่วนเครื่องมือตัวต่อไปครับ คือเครื่องมือที่ใช้ในการบัดกรีนะครับ เรามาเริ่มต้นจากเส้นลวดก่อนเลยนะครับ ลวดบัดกรีนะครับ หรือตะกั่วนะครับ ก็จะมีอยู่สามแบบนะครับ แบบขวาสุดคืออ่านี้คือเล็กแล้วนะครับ ศูนย์จุดแปด มิลลิเมตร นะครับ ขยับมาหลอดใหญ่นี่จะเป็น ศูนย์จุดสี่ มิลลิเมตรนะครับ และเล็กสุดคือ ศูนย์จุดสองห้า มิลลิเมตร ซึ่งเป็นลวดที่เล็กมากนะครับ แทบจะเท่ากับเส้นผมของคนที่เส้นผมหนาๆเลยนะครับ ยี่ห้อที่แนะนำครับ ผมขอแนะนำยี่ห้อนี้เลยครับ อันตคอนะครับ เป็นยี่ห้อที่ทำงานได้คุณภาพมากนะครับ ละลายเร็วบัดกรีง่ายนะครับ ส่วนเครื่องมือที่ใช้ในการบัดกรีนะครับ ก็จะเป็นหัวแรงแบบ lead free นะครับ ซึ่งหัวแรงแบบ lead free เนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็มีแนะนำอยู่สองยี่ห้อก็คือ Haco เอฟ เอ็กซ์ เก้าห้าหนึ่ง นะครับ กับยี่ห้อ Weller จำเป็นต้องใช้ถึงพวกนี้ไหมนะครับ อันนี้ขอย้ำว่า เครื่องมือที่จะใช้ละลายตะกั่วที่ผลิตออกจากโรงงานได้นะปัจจุบันต้องเป็นตะกั่วที่รองรับการ ทำงานแบบ lead free นะครับ ซึ่ง lead free จะมีอุณหภูมิสูง ถ้าเรายังคงใช้หัวแรงแบบปืน ของฮาโกะนะครับ ตัวละ หกเจ็ดร้อย บาท ต้องยอมรับเลยครับว่าปัจจุบันไม่ละลาย เวลาคุณเอามาบัดกรีชิ้นงานจะรู้สึกเหมือนมัน มันหนืดๆนะครับ มันตะกั่วมันไม่ละลายสักทีนึง นะครับจำเป็นต้องใช้หัวแรงพวกนี้แล้วนะครับ และที่สำคัญคือหัวแรงพวกนี้ปลายค่อนข้างจะแหลมมากนะครับ สามารถจะเข้าไปในที่แคบได้เยี่ยเป็นอย่างดีนะครับ เป็นหัวแรงแบบนี้นะครับ สามารถเปลี่ยนปลายได้นะครับ ปลายแหลมมาก นะครับ ต่อไปก็ Hot Air ครับ Hot Air ผมแนะนำรุ่นนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าในศูนย์ฝึกอบรมเราเราใช้ตัวนี้ทุกตัวเลยก็คือ Quick แปดห้าแปด ดี คุณสมบัติของเขาก็คือเป็นลมแบบ turbine นะครับ แล้วก็เวลาเราไม่ใช้งานนานๆนะครับ <coughs> เรามาวางไว้มันจะตัดให้อัตโนมัตินะครับ แล้วข้อดีของเขาคือว่าเราสามารถเอาไปยกอุปกรณ์ที่เป็นพลาสติก เช่น ถาดซิม ถาด memory card ขั้วแบตเตอรี่นะครับ โดยที่พลาสติกนั้นไม่ละลาย นะครับ จากนั้นครับมาดูอุปกรณ์สำคัญมากอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่จะช่วยให้เรามองเห็นจากชิ้นงานเล็กๆให้ใหญ่ขึ้น บางท่านก็ใช้แว่นขยายแบบนี้ นะครับ บางท่านอาจจะมองหากล้อง เรามาเปรียบเทียบกล้องอยู่สองแบบกันนะครับ คือกล้อง แบบนี้นะครับ ที่เราคนเห็นคงจะเห็นตามช่างทั่วไปใช้งานนะครับ กับกล้องแบบนี้ บางคนบอกเออกล้องแบบนี้มันดีนะ มันชัดเจนดีจอมันใหญ่ดี แต่ข้อสำคัญครับ พื้นที่ตรงนี้แค่ห้าเซนติเมตร ห้าถึงหกเซนติเมตรแค่นั้นเอง นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราทำเรามองที่จอนี้ แต่มือเราอยู่ตรงนี้ครับ ทำให้การทำงานอาจจะ ค่อนข้างจะทำงานลำบากนิดนึงนะครับแล้วก็มองภาพแบบสองมิติเพราะใช้ กล้องแค่ตัวเดียวนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบนี้ครับ <coughs> กล้อง ตัวนี้จะมีเลนส์อยู่สองตัวใต้ล่างนี้เลยครับ ขึ้นมานะครับเรื่อยๆเรื่อยๆจนมาถึงช่องมองตา นะครับ กำลังขยายนั้นก็มีกำลังขยาย หลากหลายแบบนะครับเริ่มต้นตั้งแต่นะครับสูงสุดเลยก็คือสี่นะครับปรับลดลงไปเรื่อยๆครับ ซึ่งจริงเราก็คงจะเริ่มต้นจากน้อยสุดนะครับขยับขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับ ส่วนอันนี้เป็นอุปกรณ์เสริมครับเป็นแขนกลทำให้เราสามารถทำงานได้ง่ายนะครับโยกไปโยกมาได้นะครับ นะอันนี้ก็เป็นเครื่องมือประจำโต๊ะซ่อม สำหรับช่างในยุคปัจจุบันนะครับ คิดว่าจำเป็นคงต้องมี นะครับเพราะถ้าไม่มีขาดอุปกรณ์อย่างใดอย่างหนึ่งไปก็คงจะทำให้เรา ซ่อมงานได้ยากขึ้น นะครับอยากรู้เครื่องมือตัวไหนเป็นเป็นพิเศษนะครับสอบถามมาได้นะครับผมจะจัดทำเป็นวิธีการใช้งานให้เป็นชิ้นๆไปแล้วกันนะครับขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ